สวัสดีครับก็อยู่กับ การสอนผู้เล่นใหม่ในการเล่นนะ อันนี้ผมก็เปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่แหมเป็นการลงทุนจริงๆเลย ก็การที่เราเล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่เราก็จะตามทันคนอื่น แนะนำว่าให้เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่ เซิร์ฟเวอร์ล่าสุด อย่าไปเล่นเซิร์ฟเวอร์เก่าๆ เพราะว่าตัวละครหรืออะไรเราจะตามไม่ทัน อ่ะเริ่มแรกมันก็จะสอนเรานะ ให้กดไปที่ร้านเหล้า แต่ถ้าเกิด ผู้ ถ้าเกิดผู้เล่นใหม่ ก็จะเรียกว่าที่สุ่ม แต่ถ้าเกิดผู้เล่นเก่าก็จะเรียกร้านเหล้า เพราะ มันคือร้านเหล้า นี่ มันก็จะให้เราสุ่มเลยนะ ตัวละครตัวนี้ก็คือตัวแรกเลยนะ ก็คือโคบี้ แล้วก็ อันนี้ก็จะได้ลูฟี่แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ อ้าว เขินเลย อ๋อใช่ ลืมไปว่าลูฟี่เราได้มาอยู่แล้ว มันก็จะสอนต่างๆนานา โอเค เปิดก่อนแรก เราก็เล่นไปเลย ปั๊บ เราก็ดู มันก็จะบอกว่า เอ้ย ตรงนี้ได้ของนะ เอ๊ะ หรือว่าเราจะพูดตามชอปเปอร์ดี เฮ้ย สนุกนะ อืม โอ้ แต่ แต่ถ้าจะ ถ้าเกิดจะให้พากย์เสียงนี่ ไม่ไหว ผม ผมต้องไปฝึก แต่ก็คงจะไม่ใช่เร็วๆนี้หรอก น่าจะอีกนาน โอเคมา แต่ละ แต่ละ เอ่อ ถ้าเกิดผมอ่านเสริมเติมแต่งก็ ไม่ต้องแปลกใจนะ แต่ละอาเขตมีจำนวน ตอนจำ เอ่อ จำนวน โอเค เอาใหม่ แต่ละ อาร์ตมีจำนวนตอน จำนวนหนึ่ง นวนตอน ก็คือเรียกง่ายๆก็คือ เอ่อ แต่ละจำนวน อ่ะ เข้าใจไหม ก็ตอนนี้คือมีหนึ่งหนึ่งใช่ไหม แล้วมันก็จะมี หนึ่งหนึ่งสอง อ่า แล้วก็ ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะสิ้นสุด อธิบายงงๆ ก็เดี๋ยวมาอธิบายทีหลัง คือ เมื่อกี้ก็เป็นตัวเสริมจากกิจกรรมเนื้อเรื่อง อันนี้ก็ ถ้าใครดูวันพีซมาก็จะรู้นะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง อันนี้โซโลโดนจับแทนผู้หญิงแล้วก็ไอหัวเห็ดเนี่ย เป็นตัวละครที่ผมอยากจะต่อยมากตั้งแต่เปิดเรื่องมา โอเคข้ามไปนะ เนื้อเรื่องเราก็ไม่ต้อง ไปสน ช่วงแรกมันก็จะให้เรากดมือนะ ชึบ อันนี้ก็จะเป็นการใช้ทักษะอัลติเมท อันนี้ก็จะเป็นคอมโบ ก็ถ้าเกิดใครมีพื้นฐานเรื่องพวกนี้มาก็จะรู้ ชึบ ตัวละครตัวนี้พักหลังๆจะไม่ค่อยได้ใช้แล้ว ช่วงต้นเกมก็ใช้ไปก่อน อันนี้โซโลเป็นตัวที่มันให้เล่นฟรี เฉพาะช่วงนี้นะ ให้เล่นฟรีแต่ไม่ใช่ให้เล่นถาวรนะ ถ้าเกิดทุกๆด่านเคลียร์สำเร็จแล้วเราก็จะได้ของรางวัลนั้นๆมา มีค่าแล้วก็ไม่มีค่า ซึ่งของรางวัลทุกชิ้นมีค่าหมด เดี๋ยวผมจะมาสอนอีกทีเดี๋ยว เออให้มันฝึกสอนไปเรื่อยๆกัน อันนี้เราก็ข้ามไปเลยไม่ต้องสนก็ได้ ถ้าเกิดใครอยากอ่านเนื้อเรื่องก็ ก็แล้วแต่ อ่า อันนี้มันจะสอนกดออโต้แล้วก็กดคูณ อันนี้สามารถปิดกล้องได้เพื่อไม่ต้องเห็นท่า แต่ถ้าเกิดอยากเห็นท่าก็เปิดกล้อง มันก็จะมีท่าแอนิเมชัน แต่ถ้าเกิดปิดมันก็ไม่เห็น มันก็จะเป็นอย่างนี้ แหม ก็คนขอมาเราก็ต้องทำนะ ช่วงนี้แบบทำอะไรได้ก็ทำไปก่อน โอเค เรียบร้อย มันก็จะให้เราตั้งชื่อ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ชึบ ม่อน โอเค เอ่อ ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง อ่า เวอร์ชันศูนย์หนึ่ง โอเค ม่อน โอเค เวอร์ชันศูนย์หนึ่งนะ โอเค เดี๋ยวเราข้ามฉากที่สอนไปเลย เดี๋ยวเราไปตัดไปช่วงที่แบบอัพตัวละครนะ โอเค แล้วก็เราก็ได้ทำอะไรเสร็จสิ้นแล้ว ก็ขั้นแรกมันก็จะให้เรารับตัวละครก็คือนามิ แล้วก็อันนี้ผมแนะนำให้ซื้อนะ เป็นช่วงกิจกรรมแรกๆ ให้ซื้อไปเลย คือคุณไม่ต้องห่วงเรื่องเพชรนะ ช่วง ช่วงเจ็ดวันนี้อ่ะ คือคุณซื้อไปเลย เพราะว่าผู้เล่นใหม่ช่วงแรกเพชรจะไม่ค่อยได้ใช้ ถ้าเกิดจะได้ใช้หนักๆจริงๆแบบหมื่นสองหมื่นพันสองพันอย่างนี้ก็อนาคต ก็อย่างเช่นรหัสที่ผมเล่นนะ โอเค อันนี้ก็ซื้อไปเลย อย่าไปเสียดายนะ ส่วนไอ้กิจกรรมพวกนั้นเราข้ามไปเลยนะ เราเป็นผู้เล่นใหม่ อ่า แล้วก็หลายคนพอเล่นเสร็จแล้วปั๊บไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อ ให้แนะนำไปกดสีแดงๆ ถ้าเกิดอันไหนขึ้นสีแดงๆ เช่นอันนี้ แล้วก็อ่านดูว่าเราได้เสียของอะไรหรือเปล่า ถ้าเกิดมันบอกว่าฟรีเราก็เอาไปเลย นี่รับให้หมด ส่วนไอ้เรื่องของกิจกรรมอันนี้ก็จะเป็น เอ่อ Battle Battle Pass ก็คือเหมือน Weather Pass อ่ะ อ่า ก็คือถ้าเกิดเราซื้อ อ่า ซื้ออันนี้ ถ้าเกิดเป็นอันที่สองก็คือแบบ Ultimate ก็จะเป็นเรื่องของการที่เราจะได้ สองพัน อี เอ็กซ์ พี ทันที ส่วนอันแรกก็คือแบบธรรมดาแค่เปิดอันที่สองก็คือเปิดอันล่าง แต่เรื่องของพวกนี้ก็ปล่อย ปล่อยสายเติมไป ส่วนผมสายฟรี ก็ตัวละครที่มีก็คือเซนโงคุ ผมไม่แนะนำ ตัวละครที่เราจะเสียตังค์จริงๆนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเปิด แนะนำตัวนี้ ตัวนี้ คือตัวไหนก็ได้ ตัวที่มันเป็นที่มันหาซื้อไม่ได้ในร้านค้า อ่ะ จะให้ดูร้านค้า เอ่อ อ่า รอ หาซื้อได้ก็อย่าไปเอา แต่ว่ารอนี่เอามาก่อนก็ได้ เพราะว่ารอเนี่ยมันจะมี เอ่อ ล็อกอินใช่ไหม เกี่ยวกับการล็อกอินที่เราจะได้มา ไม่ใช่อันนี้ อ่า เป็นการ นี่ อ่ะ ผมล็อกอินให้ดูก่อน อ่ะ ล็อกอิน นู่นนี่นั่น อ่ะ เป็นล็อกอินอัน อันไหน ไม่รู้ แต่เท่าที่รู้ผู้เล่นใหม่ควรจะมีรอ ถ้าคนเล่นเกมวันพีซจะรู้ว่ารอ เออ ถ้าเกิดใครดูวันพีซจะรู้ว่ารอคือตัวไหน ก็คือตัวนี้ เพราะว่ามันจะเป็นเกี่ยวกับฮิว อ่ะ ผมขออนุญาตรับของให้หมดก่อนนะ ก็เห็นอะไรที่มันขึ้นสีแดงๆอย่างเงี้ย คือรับให้หมดเลย โอเคไหม โอเค พอผมรับของแล้วปั๊บ มันก็จะเป็นการอัพเลเวล ก็คือตอนนี้มันจะสอนเกี่ยวกับเรื่องโหมดของ พี วี พี ก็ไม่ต้องห่วงมันก็จะสอนนะ แล้วก็ทำตามมัน อย่างนี้ เห็นไหมตัวเขามีตัวระดับ S เรามีสิทธิ์แพ้ แพ้สูง แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ชนะ อ่า ต้องดู คือถ้าเกิดแพ้ก็ไม่ ไม่ต้องไปเครียดหรือซีเรียสอะไรก็ ก็แบบ เอ่อ เบา เบาเสียงหน่อยดีกว่า ก็แบบ ชิวๆไปก็เราเป็นผู้เล่นใหม่ เราอย่าไปคิดมาก ช่วงแรกๆมัน มันไม่มีใคร damage สูงๆ ยกเว้น เอ่อ สายเติมนะ สายเติมก็จะได้ตัวละครที่ เอ่อ เก่งกาจ อ่า ในช่วงแรก โอเค ผมขอข้าม ข้ามไปเลยนะ ต่อไปโหมดของ พี วี อี อันนี้มันก็จะสอนเกี่ยวกับ เอ่อ การทำภารกิจ ก็คือให้เราดูว่าคืออะไร เคลียร์การท้าทายคืออะไร ให้กดเข้าไป อ่ะ ไม่รู้ให้กดเข้าไป ปึ๊บ นี่ อันนี้เห็นไหม มันจะมีการผจญภัยกับการท้าทายใช่ไหม นี่คือการท้าทาย แล้วดูว่าเราไม่ผ่านอันไหน ปึ๊บ ต้องเคลียร์ให้ถึงสาม เจ็ด ก็คือดู ปั๊บ อ่า สามเจ็ด ก็คือตรงนี้ เราก็ต้องเคลียร์ให้สำเร็จ แล้วเราก็จะได้มา สามสิบ เพชร แล้วก็เรียวมะ ก็คือยังไม่ปลดล็อก ก็คือเราทำอะไรไม่ได้ตอนนี้ ก็ต้องรอเวลสูงๆ ส่วนถามว่าพอเราทำภารกิจไอ้พวกนี้เสร็จแล้ว มันมีอะไรเราก็จะได้ตังค์แล้วก็ถังมา ถังผมขอแนะนำ ให้ผู้เล่นใหม่เก็บเอาไว้ อ่า เก็บไว้ นี่มีอยู่สิบถัง ให้เก็บเอาไว้ไปสุ่มตัวระดับ เอส เอส ตัวระดับ S เดียว อันนี้ไม่ต้องสุ่ม รุจิไม่ต้องสุ่ม อย่าไปสุ่ม เกลือ เออ ไม่ใช่เกลือ เออ ตัวมันไม่เก่ง อ่า เดี๋ยวผมขอรับของให้หมดก่อนนะ โอเค ต่อไปเราก็จะพูดถึงคู่มือ อ่า หลายคนเห็นแบบสีแดงๆเต็มเลย คือให้กดเข้าไปเลยนะ ปึ๊บ อันนี้มีสีแดงๆ กดไป อ่า นี่คือคู่มือนะ ไอ้เรื่องคู่มือ สิ่งที่มันจะช่วย เลยก็คือ เอ่อ มันจะช่วยเรื่องของ Attack แล้วก็ เพิ่มทุกอย่าง Attack เอช พี Defense Attack เอช พี Defense ก็คือ Attack ก็คือโจมตี เอช พี ก็คือเลือด Defense ก็คือโจมตี เอ้ย Defense ก็คือป้องกัน ปะโถ แล้วก็มาปลด เปิดใช้งาน เปิดใช้งาน การเปิดใช้งานมันจะไม่เพิ่มอะไรเลย แต่ถ้าเกิด บอกว่าอัปเดตได้ก็คือมันจะเพิ่มมา อ่า ถ้าหลอดอันนั้นเต็มเป็นเวลสองมันก็จะเพิ่มค่าต่างๆให้ อ่า อย่างนี้ โอ้ย ไม่เพิ่ม ชึบ เรื่องของการอัพตัวละคร ผมแนะนำให้อัพนี่เป็นระดับสีม่วงเลย ถ้าเกิดอัพได้ก็คืออัพให้สุดๆ แต่ว่า เอ่อ ต้องเล่นไปเรื่อยๆก่อนนะ จนกระทั่งเราสู้ไม่ได้จริงๆ เราค่อย เราค่อยปล่อย ปล่อย เอ้ย ไม่ใช่ค่อยปล่อย ค่อยมาอัปเกรด อ่ะ ถามว่าสู้ไม่ได้คือยังไง อ่ะ สมมติว่าผมสู้ด่านนี้ใช่ไหม แล้วผมแพ้ ก็ค่อยมาอัปเกรดตัวนี้ เพราะว่ามัน ถ้าเกิดเป็น เป็นผู้เล่นที่ เออ ชำนาญหรือนานมาแล้วจะรู้ว่าต้องอัพทีหลัง เพราะว่ามันจะเป็นการประหยัดทรัพยากร อ่า แล้วก็ดูตรงขวาบนจะเห็นชิ้นเนื้อก็คือพลังงาน ก็คืออัพไปเลย อ่ะ อัพอันนี้ไปเลย เอาไปเลยนะ ก็อย่าไปอะไรมาก อ่ะ อันนี้ เราต้องพยายามทำให้พลังงานมันต่ำ ก็คือไม่มากกว่า สองร้อยยี่สิบ ชึบ อ่า นี่เห็นไหม เป็น แล้วมันก็จะมีเวลาคูลดาวน์เติมเนื้อให้ สามสิบเก้า นาทีก็จะเต็ม แล้วเราก็พยายามมาทำภารกิจตรงนี้ ให้มันเต็มหลอด คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถ้าเกิดภารกิจไหนทำไม่ได้ก็รอเวลสูง อ่า เช่นอันนี้เห็นไหม มันทำไม่ได้ก็ไม่ต้องไปอะไรมันมาก ก็ทำเท่าที่ทำได้ ทำได้แค่ไหนก็ทำแค่นั้น อันนี้ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเล่นไป ส่วนตัวละครนี้ชอปเปอร์ก็คือแนะนำให้อัพ อัพ อัพแบบไม่ต้องสูงมากก็ได้ อืม ส่วนถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็มาดูที่ตรงภารกิจตรงซ้ายเห็นไหม นี่ที่มันจะขึ้นสำเร็จอยู่ตรงนี้ กด แล้วก็รับ รับ รับ มันก็จะให้ของเรามาเยอะมาก แล้วก็กดภารกิจ อ่า ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็กดตรงภารกิจนะ ตอนที่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมแบบเหวอมากเลยแบบไปต่อไม่เป็น จนกระทั่งคือเล่นแบบสูงๆไปแล้วเวลประมาณห้าสิบ อ่า เพิ่งมารู้ว่ามันมีกิจกรรมให้รับรางวัล อ่า แล้วภารกิจมันก็จะบอกว่าอะไรเราก็กดไป แล้วก็กดสู้ ก็สู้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 ไป จนกว่าด่านไหนที่เราผ่านไม่ได้เราก็ค่อยมาอัปเกรดลูกเรือ ก็คืออัปเกรดพวกนี้ ตัวที่มีให้อัปเกรดก็แนะนำนี่หนึ่งตัว นี่อีกหนึ่งตัว อ่า อันนี้ก็คือการแนะนำคร่าวๆนะ ผมก็เป็นคนที่แนะนำไม่ถูกเหมือนกัน อ่า บอกไม่ถูกพูดไม่ออก อ่ะ อันนี้ สถานีสเปียง อันนี้ผมก็ไม่แนะนำให้ใช้เพชรซื้อ เพราะมันไม่คุ้มค่า และสิ่งที่ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ก็คือ อย่าไปกักของ ใช้ใช้มันมาเลย ก็คือ อ่า นี่อุปกรณ์ เนี่ยคืออย่าไปกักเลย คือเปิดเลย เปิดให้หมดเลย อ่า เปิดให้หมดเลย เราก็จะได้ของมาใช่ไหม เราก็เอามาใส่ ใส่ให้ นี่ ถามว่าตรงนี้ควรจะใส่อะไร Defense Attack แล้วก็ เอช พี ก็แนะนำให้ใส่ Attack ก็อัพไปเลย ช่วงแรกๆก็อัพไปเลยนะ ไม่ต้องห่วง ก็คือถ้าเกิดอยากรู้ว่าตัวไหนใส่อะไรก็ให้ดูตรงที่ เอ่อ ตรงนี้ เห็นไหม เห็น เห็นขาวๆตรงหน้าจอใช่ไหม ตรงที่ผมกดเนี่ย ก็คือมันจะเขียนว่าผู้ป้องกันใช่ไหม ก็ผู้ป้องกันก็มีให้ใส่อยู่สองอย่างก็คือ เอช พี กับ Defense ก็คือนี่หมวกนี่ แต่ว่ามันจะมีเรื่องของความซับซ้อนกว่านั้น เรื่องของที่ว่าเราก็ต้องดูอีกว่ามันเป็นยังไง ก็อันนี้เราก็เล่นไปแบบธรรมดาก็เคลียร์ด่านนู่นนี่นั่นได้ตัวละครมาแล้วก็อัพ อัพไป ส่วนซันจิ ถ้าเกิดได้มาแล้วก็ไม่ต้องไปอัพสูงมาก อัพให้ถึงระดับฟ้าก็พอ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเกิดให้ผมแนะนำ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตนะ ตอน ตอนนี้เราก็มีอยู่แค่นี้ ผมก็แนะนำอะไรมากไม่ได้ ส่วนสโมเกอร์ก็เหมือนเดิม อย่าไปอัพสูงมาก อัพแค่ เอ่อ ฟ้าเหมือนกัน ฟ้ากับม่วง อ่ะ คือฟ้ากับม่วงที่ผมหมายถึงก็คือกรอบเห็นไหม ตอนนี้เราอัพลูฟี่ไปแล้วกรอบสีเขียว โอเค เข้าใจตรงกัน ส่วนไอ้ ถ้าเกิดได้ของพวกนี้มาได้ถังมาใช่ไหม เอ่อ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำตอนนี้นะก็คือ รอให้สุ่มตัวระดับ เอส เอส แต่ผมก็ ก็แนะนำให้สุ่มเลย อ่า ให้สุ่มทันที ก็คืออย่าไปคิดมาก คือสุ่มไปเลยนะ ก็คือ เราต้องใช้ตัวละครระดับ A ตัวอื่น คือ อ่ะ สุ่มไปเลย อ่ะ เราไม่ต้องไปอะไรมาก อ่ะ เห็นไหม มันจะมีโอกาสได้ตัวระดับ S นี่เป็นไงตัวระดับ S แหมตอน ตอนที่ผมเล่นแรกๆ ผมสุ่ม สามสิบ สามสิบ ยี่สิบ ถังไม่ได้ โอเค เราได้ตัวระดับ S แนะนำให้อัพ ตัวระดับ S อัพสุดๆไปเลย คุณไม่ต้องห่วง ไม่ต้องห่วงอะไรเลยเนี่ย อัพ อัพไป เพราะว่าตัวระดับ S เราจะได้ใช้ยาวๆ คือผมก็ไม่ได้ สอนมากไม่ได้อะ เพราะผมก็ สอนผิดสอนถูกอะ คือมัน มันอยู่ที่คนอะ ส่วนถามว่าไอ้พวก skill นี้อัพยังไงก็ให้อ่าน อ่านดูว่าอันไหนมันแบบมีประโยชน์มากที่สุด อ่ะ เมื่อ ultimate มีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำความเสียหายใส่ศัตรูแถวหลัง debuff soul อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่า debuff อะไร แต่ถ้าเกิดให้ผมแนะนำอัพ ulti ไป อย่าไปแคร์ ส่วนตัวละคร ก็พยายามอย่าเอาไปขาย แนะนำว่าอย่าขาย เนี่ย เนี่ย คือกดขายปั๊บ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  ส่วนห้อง เค ห้องเคบิน เค เคเบิล เออ ขึ้น เออ นั่นแหละ ก็คือเป็นห้องเอาไว้เก็บเฉพาะตัวละคร อ่ะ สมมุติว่าแบบ คือถ้าเกิดมีตัวละครเยอะๆใช่ไหม เราจะใช้ เฮ้ย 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 อ่า มันหายาก ก็เราก็เก็บตัวที่เราไม่ใช้ไปก่อน นี่ เราก็เก็บไปก่อนเลย ตัวเรา เอ่อ ช่วงแรก เอ่อ การ สร้างทีม ผมแนะนำให้สร้างทีมแบบ สมดุลก็คือ มีตัวโล่ก็คือผู้ป้องกัน แล้วก็ตัวโจมตีสองตัว ตัวซับหนึ่ง อย่างนี้ ส่วนใครไม่มีตัวระดับ S ก็พยายามปั้นระดับสีฟ้าหรือสีม่วง กรอบเป็นสีฟ้าสีม่วง อย่าไปปั้นสูงกว่านั้น เพราะอนาคตคุณจะรู้ว่า มันเสียดายของ ใช่ อนาคตคุณจะพูดกับตัวเองเลยว่ามัน เสียดายจริงๆ ส่วนเพชรก็เก็บไป ถ้าเกิดไม่มียามจำเป็นก็อย่าไปใช้ ยกเว้นกิจกรรมที่ผมแนะนำก็คือกิจกรรมของรายวัน ก็คือที่มันจะให้ซื้อ ก็คือซื้อไป แล้วคุณจะไม่เสียใจในอนาคต ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นเก่าก็จะรู้ แต่ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ก็จะงงๆหน่อย ชึบ นี่ประมาณนี้ ส่วนตัวละครพวกนี้ถ้าเกิดคุณไม่มีตังค์จริงๆพยายามทำภารกิจ อย่าไปขายตัวละคร ย้ำนะ อันนี้คือย้ำเลยคือ ตัวละครผมแนะนำให้เอามาอัพดาว อัพดาวคือยังไงก็ช่วงต้นเกมมันก็จะมีสอนอยู่ ก็คือแบบนี้กดอัพไปเลย แล้วก็อัพ อัพ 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 ตัวละครที่แนะนำให้อัพ พยายามอัพตัวที่มัน เอ่อ จะได้ใช้ในอนาคต ก็คือ ตัวอะไร อ่า ตัวที่แนะนำก็คือ อัพดาวใช่ไหม ก็แนะนำตัวนี้ อุซบ แล้วก็ เอ่อ โซโล บู๊บ ก็ตัวนี้อัพดาวไปเลย แต่เราอย่าอัพแบบหลับหูหลับตาอัพนะ คืออัพเฉพาะตอนที่ เอ่อ อัพช่วงที่มันมีประโยชน์ ก็คือช่วงที่เราจะใช้ อ่า สมมุติว่าผมจะใช้ตัวเนี้ย อ่า ยาวๆเลยคือไมโก้ ผมก็จะอัพ แต่ตอนนี้อัพไม่ได้ เพราะไม่มีตัวให้อัพ ตัวละครก็ดูเห็นไหมมีสามดาว สามดาว ส่วนถ้าเกิดจะขายจริงๆ แนะนำให้ขายนี่ ทหารเรือปืน ไรเฟิล ถามว่ามันเพราะอะไร เพราะว่ามันจะเป็น เอ่อ ได้ตังค์เยอะ แต่ถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำขายช่วงที่แบบเราร้อนตังค์ อ่า ไม่มีตังค์ใช้ แล้วก็ภารกิจอันนี้ก็พยายามทำเท่าที่ทำได้ ตอนที่ผมเป็นผู้เล่นใหม่ผมก็ทำไม่ครบทุกอันหรอก เดี๋ยวผมก็ทำ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะใช้ตังค์เยอะเลยนะ อ่า ผมก็จะมาสอนแค่นี้ก็ เอ่อ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก็ อย่าลืมนะ ห้ามขายตัวละคร พยายามทำภารกิจให้ครบทุกวัน เฉพาะภารกิจอันนี้ที่ให้ครบ ร้อยห้าสิบ ทำเท่าที่เราทำได้ แล้วก็ สาม ก็คือเพชร อย่ารีบใช้ ใช้เท่าที่จำเป็น ก็คือช่วงแรกๆก็เพชรยังไม่มี อะไรมาก ช่วงหลังๆเราจะได้ใช้แน่นอนไม่ต้องห่วง อย่างที่สี่ คือการอัพตัวละครที่ผมบอกก็คือ เอ่อ ไหน อ่า ไหนไหนโซโล่ แล้วก็ อุซบ แล้วก็บู๊บใช่บู๊บ แล้วก็ อีกอย่างถ้าเกิดใครได้ สองตัวนี้มาก็ อย่าเอาไปอัพดาวเด็ดขาด ก็คือหลายคนแบบ อ่ะคิดว่าตัวละครมันแบบคงจะไม่มีประโยชน์แหละอ่ะกดอัพอย่างนี้เลยอ่ะ แต่ถ้าเกิดผมอัพไมโก้เอาไมโก้ไปอัพก็คือเสียของ ตัวละครที่เก่งที่สุดนะระดับ A ก็คือสองตัวนี้ ส่วนระดับ S ตัวละครที่เก่งก็จะเป็นสองตัวนี้ แต่ตัวนี้จะเก่งสุดเพราะว่าใน พี วี พี เขาจะใช้กันบ่อยมาก ใช้กันเยอะ ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ก็คลิปนี้ก็ยาวมากแล้วก็ จบไปเพียงเท่านี้นะก็อย่าลืม อย่างที่บอกไป อย่าขายตัวละครและ ใช้เพชรยามจำเป็น